บทนำ ยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อประเทศไทยได้รับการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 14 ลำจากประเทศนอร์เวย์พร้อมระบบเรดาร์ทางอากาศ SAAB-340 AEW และ C ที่สามารถยกระดับขีดความสามารถในการควบคุมและเตือนภัยทางอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ การเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่เติมเต็มกำลังรบของกองทัพอากาศไทยที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่ยังเป็นก้าวสำคัญสู่การพัฒนายุทธศาสตร์ป้องกันประเทศที่ครอบคลุมและทันสมัยยิ่งขึ้น รายละเอียด F-16 จากนอร์เวย์ พลังรบที่ยังทรงคุณค่า เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon จากนอร์เวย์ที่ไทยได้รับมานั้น แม้จะเป็นรุ่นที่ผ่านการใช้งานมาหลายปี แต่ได้รับการบำรุงรักษาและอัปเกรดอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะด้านระบบอาวุธปล่อยนำวิถีและเรดาร์ภายในที่ยังคงสามารถตอบสนองภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอร์เวย์ได้ทำการปลดประจำการเครื่องบินชุดนี้เพื่อหันไปใช้ F-35 แทนซึ่งเปิดโอกาสให้ประเทศไทยเข้าซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลและยังมีอายุการใช้งานเหลือพอสมควร โดยทั้ง 14 ลำนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและสามารถนำมาประจำการได้ทันที SAAB-340 AEW และ C ดวงตาบนท้องฟ้าแห่งใหม่ของไทย อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าจับตามองไม่แพ้กัน คือการได้รับมอบ SAAB-340 AEW และ C ซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการทางอากาศพร้อมระบบเรดาร์แบบ Erieye ระยะตรวจจับไกลเกิน 300 กิโลเมตร สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและทางทะเลได้พร้อมกันหลายร้อยเป้าหมาย ถือเป็นดวงตาที่มองได้ไกลและแม่นยำของกองทัพอากาศ SAAB-340 ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมพื้นที่และป้องกันการรุกล้ำของศัตรูทางอากาศ ช่วยเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่และระบบป้องกันภัยทางพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และความมั่นคงในภูมิภาค การเสริมกำลังอากาศในครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณสำคัญต่อประเทศเพื่อนบ้านและต่อเวทีโลกว่าไทยพร้อมจะปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยหรือพื้นที่ชายแดนที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคง นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ 20 ปีที่มุ่งเน้นการเสริมศักยภาพกองทัพด้วยเทคโนโลยีจากต่างประเทศ พร้อมทั้งรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทสรุป ก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทย การรับมอบ F-16 จำนวน 14 ลำจากนอร์เวย์และระบบ SAAB-340 AEW และ C คืออีกหนึ่งหลักไมล์สำคัญของกองทัพอากาศไทยในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันและการโจมตีทางอากาศอย่างครอบคลุม แม้จะไม่ใช่เทคโนโลยีรุ่นล่าสุดที่สุดในตลาดโลก แต่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและเศรษฐศาสตร์โดยไม่เป็นภาระต่องบประมาณรัฐอย่างรุนแรง เมื่อประกอบกับการฝึกกำลังพลอย่างเข้มข้นและความร่วมมือทางทหารกับนานาชาติ การเสริมกำลังในครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันให้กองทัพไทยก้าวสู่มาตรฐานสากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน